สวัสดีครับ วันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดสายไหม และช่องชัช PKL นะครับ วันนี้เรามาคุยกันดีกว่านะครับ อะไรดีข่าวก็ส่วนมากก็ ที่ผมดูตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ คดี ตั้ม ทนายตั้มก็ รอประกันตัวอย่างเดียวครับ 3 ครั้งแล้วครับที่ศาลไม่ให้ประกันตัวศาลก็คงมีเหตุผลของเขานะครับ เขาก็กลัวแบบยุ่งเหยิงกับพยานด้วยและอีกอย่างนึงต้องให้การยัง ไม่แล้วเสร็จนะครับ ส่วน แบงค์เลสเตอร์ก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็ ย้ายกับ อาของแบงค์ก็ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วครับที่อุบลนะครับ แม่ก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพราะแกก็มีเงินแล้วเนี่ย 4-5 แสนนะ ที่ไป ที่น้องเอ็มไอ คู่กรณีครับที่ให้เยียวยามา แต่ยายกับอาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ สงสัยแม่ไปพูดขอเองนะ ก็จะเป็นปัญหาแต่ยายกับ อาก็บอกว่าถ้าเงินก้อนนี้หมดก็ไม่ต้องมาขอแล้ว ก็เรื่องนี้ก็จบไปครับไม่มีอะไรแม่ก็ต้องหางาน ก็ส่วนของ คดีตั๊กกับ ตั๊กร้านทองนะฮะที่ให้ไปขายทองที่ ทองไม่เต็มเปอร์เซ็นต์ฮะ คือของแปลกนะของแถมดันเป็นทองแท้ แต่ของที่ขายดันเป็นแบบ ทองปลอมก็มีไม่เต็มก็มี ก็เห็น ข่าวว่าปปง.ก็ยึดทรัพย์ ของเจ๊ตั๊ก กับ เฮียเบียร์163 ล้าน ก็คงได้มาเพราะว่าไม่ชอบนะครับ ก็พูดตรงๆก็ได้มาเพราะหลอก <laughs> หลอกลูกค้าพูดง่ายๆทรัพย์สินอะไรที่มัน เราได้มาเนี่ยมันไม่มีข้อมูลว่าเอามาจากทางไหนทางไหนเงี้ยปปง.เขา ก็เลยยึดทรัพย์แบบพูดง่ายๆผมแปลง่ายๆนะ ก็ เป็นคดีที่ว่าค่อนข้างจะใช้เวลานานหน่อยครับ ก็เหมือนกับว่า อะไรเหมือนคดีเหมือนทนายตั้มนะครับ ทำโดย ไอผิดปกติธุระอะไรนะ ส่วนอาจารย์ พลก็เรื่องเงียบนะครับอาจารย์พลแกไม่ออกมาไงครับเรื่องมันก็เลยเงียบ ไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้ก็ ข่าวก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ไปดูนึกถึง เห็น ทหารเดิน ก็นึกถึงสมัยเราเป็นทหารเรือนี่นะใบแดง ทร1ผมก็จับได้ก็ไปอยู่แถวไอ้สัตหีบก่อนเป็นทหารใหม่ก่อนแล้วก็แยกเหล่าแยกกรม แล้วก็มาอยู่สอรฟไอ้ตรงบางพระนะครับ อยู่ไอ้ กองพันบก.ทำบัญชีให้ทหารก่อน ทหารเงินเดือนทหารอะไรเงี้ยผมทำ ก็บางทีสมัยก่อนก็สนุกนะ เวลาค่ำๆแล้วก็ หาแอบไปเที่ยวละเสาร์อาทิตย์เนี่ยเสาร์อาทิตย์บางคนเขาจะกลับบ้าน ผมก็แอบไปเที่ยวที่ ไอ้สัตหีบศรีราชาก็จะมีแหล่งเที่ยวเยอะ <laughs> พูดง่ายๆผู้หญิงอะ <laughs> กลับทีก็เช้าอะฮะบางที6 โมงให้ตื่นมาปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวไปเคารพธงชาติไม่ทันไปเปิดห้องไม่ทันนี่ ต้องรีบ นั่งตุ๊กๆกลับมา <laughs> ในสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหนึกถึงตอนเป็นทหารมีเพื่อนมีอะไร พอรู้จักเราก็ต้องมาแยกเหล่าแยก หน่วยแยกกองพันกันก็เลยก็ต่างคนต่างไป พอออกปลดทหารก็ มาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะพักไป1 ปี เที่ยวมั่งเต็มที่เลยผม อยู่ว่างๆไป เมื่อคืนมันไอ้นี่นะนอน ตี 5พอตื่นมาโอ้สมองก็ไม่ค่อยแหลดนะ ตื่นมามันก็หิวหิวอะไรหน่อยนะครับ ปกติผมกว่าจะกินได้ก็เที่ยง กินก็ผมก็ไม่ค่อยกินเนื้อหรอกกินผักกิน อย่างอื่น กินเนื้อมันแพ้ไงครับบางทีผิวหนังเราแพ้ พวกนี้มันมีไขมันเยอะมันทำให้ผิวหนังเราแดง ผิวหนังเราเป็นปื้นมันจะลามไปเรื่อยๆเวลาอากาศร้อนมันจะลามไปเรื่อยๆ แล้วเราถ้าอากาศร้อนนะเรายิ่งนั่งอย่างนี้นะ เหงื่อมันจะแฉะหลังพอแฉะหลังมันจะขึ้นไง แล้วก็ยิ่งถ้าเอาไอ้ครีมอะไรไปทาหรือว่ากินสุรากินแอลกอฮอล์นี่ขึ้นเลย กินเบียร์นี่ บางทีก็ใช้ยาแพ้มันก็แค่หยุดนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ยุบนะครับ ถ้าเราเลิกกินเนื้อกินอะไรที่มันเป็นไขมันที่อะไรที่มันทำให้ อ้วนนะพูดง่ายๆเราเลิกกิน เดี๋ยวมันก็หายไปเลย พวกกะทิอะไรน้ำมันอะไรที่ต้องไปทอดอะไร เพราะว่าไขมันนี่มันก็ มีประโยชน์บางส่วนนะมันทำให้ร่างกายอบอุ่นเฉยๆรสชาติอะไรที่มันอันตรายนะที่ไม่ควรกินก็คือรสเค็มกับรสหวาน รสเผ็ดกับรสเปรี้ยวนี่มันพอกินได้เปรี้ยวนี่เวลาเราท้องผูกท้องไรถ่ายไม่ออกนี่เราก็มันทำให้เราขับออกได้ เผ็ดนี่มันก็ทำให้เราแบบ กระตุ้นประสาทนะ พอกินจืดนี่สังเกตเลยแต่ผมมันจะ เหมือนซ่าขึ้นเลยนะเหมือนซ่าขึ้น อันนี้มันก็เป็นการกระตุ้นรากผมเหมือนกันนะ มันทำให้รากผมมันดำนะทำให้ผมมันดำนะ จะสังเกตว่าคนที่กินเผ็ดอะ ผม ไม่ค่อยงอกเร็วหรอก <laughs> พอกินปุ๊บปื๊ด มันซ่าขึ้นหัวซ่าขึ้นหัวมันยกเว้นคนที่ผมหนานะผมหนานี่มันธรรมชาติของมันงอกเร็วอยู่แล้ว มันไม่เหมือนผมบาง เพราะพวกนี้บางทีมันสารไอ้นี่ไงฮะไอ้ เส้นผมเรามัน อายุงานมันเริ่มจะถอยนะ วันนี้ก็รู้สึกว่า มันก็ใกล้ สงกรานต์แล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็เตรียมตัวไปเที่ยวไปอะไรแล้วเก็บเงินเก็บทองอีก ไปก็อย่าไปต่างจังหวัดก็อย่าไป ถ้าเราไม่มีเงินเราก็อย่าไป เลี้ยงใครไปโชว์เงินใครให้เงินใคร <laughs> เดี๋ยวกลับมามันจะเดือดร้อนเวลาเรากลับมาเราไม่มีเงินทำงาน ไม่มีเงินดูแลลูกหลานเรา ไหนค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าช่องค่ารถค่าลาค่าอาหารการกินอีก ทุกอย่างนะครับ วันนี้ผมก็จะคุยน้อยๆหน่อยเพราะว่า รู้สึกร่างกายตัวเองวันนี้มันเหมือนไม่พร้อมนะครับ มันอ่อนล้า และยิ่งผมเป็นคนนอน ไม่ค่อยถึง 4-5 ชั่วโมงด้วย กลางวันนะผมนอนเต็มที่นะ ชั่วโมงเดียวกลางคืนนะผมเนี่ยนอนเที่ยงคืนครึ่งนะ ตีสองตีสามนี่ผมก็ตื่นนะ มันเป็นอย่างนี้นะมันทำให้ เราเริ่ม จะจำอะไรลำบากนะ เหมือนกับว่าสมองมันไม่ค่อยคิดไม่ค่อยทำแล้ว แต่ถ้าเรานอนมากๆนี่ผมจะหัวสมองไว <laughs> ผมเป็นคนใฝ่รู้อยู่แล้วมีอะไรอยากรู้ต้องรู้ให้ได้ อะไรก็ได้แต่ถ้าเราอยากรู้เรารู้ฮะ สอนลูกหลานเรื่องพวกนี้นะถ้าหนูอยากรู้หนูศึกษาเอาหนูดูเอาต้องรู้ให้สุด เพราะเรารู้ไอ้เรื่องนี้ปุ๊บ เราไปเจอเรื่องใหม่อยากรู้ทำมันหมดทุกอย่างพวกนี้อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยรู้ไว้ทุกอย่างยิ่งดีเวลาโตขึ้นมามันยิ่งได้พัฒนายิ่งได้มีงานทำทำงานเป็นเวลาเขาสัมภาษณ์งานเราไปบริษัทเราไป สมัครงานเข้าราชการอะไรพวกนี้นี่เป็นไหมนี่เป็นไหมเป็นหมดเป็นหมดใครก็อยากจะรับ ส่วนราชการมันก็แค่สอบนะฮะ ถ้าเกิดสัมภาษณ์ได้แล้วสอบปึ๊บปึ๊บได้ก็จบ บริษัทเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นเนี่ย เป็นสัมภาษณ์นี่จบเลย เพราะบริษัทมันไม่ค่อยมีสอบอยู่แล้วเนี่ยครับ เนี่ยให้สอนลูกหลานให้รู้จักแบบ กระตุ้นตัวเอง มันจะได้เก่งขึ้นมีประสบการณ์ขึ้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ฝากช่องชัดสายไหมและช่องชัช PKL ด้วยนะครับ Let's go สวัสดีครับขอบคุณครับ ทำงานเท่านั้นครับที่ทำให้เราไม่อดตาย ดูลูกหลานนะครับดูคนข้างหลังดูญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ